เวลาผมไปเที่ยวเนี่ย ผมจะสวมถุงยางตลอด ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางปากและทางช่องคลอดนะคะ แต่เวลาเสร็จกิจเนี่ย
ค่ะ
ผมจะเอาถุงยางเนี่ยนะคะคุณหมอไปใส่น้ำเพื่อเช็ครอยรั่ว มันจำเป็นไหมครับ
จริงๆถุงยางเนี่ยมันรั่วแบบยากมากๆมันเหนียวมากแล้วกันมันเหนียวมากเนาะยกเว้นเราจะแบบโหไปแบบตัดกัดกัด
ค่ะ <laughs>
oral sex ใช่ไหมคู่ครองของเราเนี่ย partner เราเนี่ยแบบกัด <laughs> ใช้ฟัน
หรืออาจจะใส่เหล็กดัดฟัน
ใส่เหล็กดัดฟันหรือว่าแบบเล็บข่วนจิกอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่ามันมีโอกาสที่มันจะขาดหรือทะลุไหมมันก็คงจะมีอะค่ะถ้ามันไปโดนพวกอะไรที่มันมีคมเนาะพวกเหล็กดัดฟันอะไรพวกนี้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ อื อๆ ๆ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันจะรั่วหรืออะไรอย่างงี้เนาะแต่ทีนี้ถามว่าเราจำเป็นต้องไปเช็คไหมอันนี้คือคิดว่าอันนี้คือเขาไปเที่ยวใช่ไหมคือดีแล้วที่ป้องกันถูกไหมคะแต่
ค่ะ อืม
เราจะบอกว่าคือเวลาที่เราแบบใช้เสร็จแล้วอะค่ะมันต้องมีวิธีการถอดที่เราไม่ไปเปื้อนกับ
อืม ค่ะ
น้ำสารคัดหลั่งของอีกคู่อีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งปลอดภัยหรือเปล่ารวมทั้งตัวเราด้วยถูกไหมมันก็เป็นการป้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเราอะปลอดภัยแต่เราไม่มั่นใจใน
ค่ะ
partner ของเราใช่ไหมที่เรามีเพศสัมพันธ์ด้วยเราต้องจับให้มันไม่โดนสารคัดหลั่งของเขาแล้วก็รีบทิ้งใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเรามีแต่ความกังวลว่ามันรั่วหรือเปล่าเนี่ยแล้วเราก็ต้องไปจับถุงยางเอามาเช็ดใส่น้ำอ่ะอันนั้นคือโดนสารคัดหลั่งเต็มๆคือแบบว่า
อืม ค่ะ
อาจจะไม่รั่วจ้ะแต่อาจจะติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับเขา
อื ม ๆ
เนาะ ไม่ต้องไปเช็คหรอกคือเอาจริงๆคือถ้าสมมติว่ามันรั่วไปแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
คือสมมติว่ามันแบบเฮ้ยเช็คปุ๊บเฮ้ยรั่วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไหมคือหมายถึงนึกออกไหมคือหมายถึงว่าก็แบบคือทุกอย่างอ่ะเราต้องเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นการป้องกันแบบสากลที่เขาเรียกว่าเป็น
<laughs> ค่ะ
universal precaution อยู่แล้วคือต้องป้องกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูว่าอย่าไป
อืม
เลยจริงๆอาจจะเสี่ยงจากการที่เราแบบเอามันไปล้างไปแบบ ไปเช็คนั่นแหละไปล้างน้ำไปใส่น้ำนั่นแหละ
ค่ะตอนนั้นน่ะอาจจะเสี่ยงกว่า
ตอนนั้นนั่นแหละเสี่ยงกว่าตอนที่แบบ
<laughs>
มีเพศสัมพันธ์อีกเพราะโอกาสรั่วมันน้อยมากจริงๆยกเว้นใครไปเจาะไว้อย่างเงี้ยไปเจาะใช่ไหมชอบในแบบทีวี่ละครหลังข่าวเจาะถุงยาง
อืม เออใช <laughs>
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร